โอ้ หนักอาการแล้วว่ะเอ๊ะไปเลย โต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 ยกมือขึ้นหัวเลย ออกไป วางเลยวางไว้ วางเลยวางเลย โอ้โห วาง วางกลางกลาง
มากเลย
หนักอาการ หนักอาการหน่อย
ควัน เอาแล้ว เริ่มดุแล้ว
ให้แล้วหางเก่าก็ให้อย่างนี้ หางเก่านี่ให้หรอก แต่ดูได้ปั๊บเพื่อน พ่นเลยพ่นเลย หลังนี้
เป็นไง โอ้โห
เอาล้างก่อนนะ
โอ้ โห
โอ๊ยขาดลงกันมั้ง
โอ้โห ขาดเหรอ
น้ำหนัก
เอาหมอตัวใจมากเด้อ
โอ้โห โอ้ยมดขึ้นนำ
ไม่เอากล่องมาใส่วะลืม เอากล่องมาใส่ได้ โอ้หยิบนี่ก่อน
เอาลังไหน โอ้ <laughs> กิติพาสุขครับ หนาใช่ไหมถุงมือ
เดี๋ยวเอาลังมาใส่เอานี่ไว้ก่อน
นี่ตอมหัว ลองพยาดิ
ห่างก็ได้เปล่าห่างก็ได้ไปฝั่งข้างหลังเขาได้ไม่ต้องไปพ่นตัวมัน ตอนหลังเขาเนี่ยตอนนี้ อันนี้มันเข้าไปหลัง
โอ้
มีรังแถม
ทั้งแถม
อืม แถม อันนี้ฝาท่อ ก็เอาให้อยู่ตัวนี้ก็ได้อยู่ ถังนะแต่เอายากไงถัง ใช่ไหม ข้อนี้อะไรอยู่ที่น้ำยา เกือบขวดถึงขวดเนี่ย
กำลังบันทึก
ประมาณนั้นเลย
อ๋อบันพักหน้าจอเหรอ
มันพักหน้าจอไม่ถ่ายอยู่
อืม ถ่ายอยู่นะ
พักหน้าจออัตโนมัติ
ฟีเจอร์ ประหยัดแบต
เอายาหายไปไหน เอาไปด้วย รังแถม แล้วก็ยกลง
แถม ถ่ายให้ฟังก็ได้ <laughs> ฟันไหม ฟันปะ <laughs> มันอยู่ครับ อย่างนี้
ดุอะไรแล้วเนี่ย
เปิดยากเลย
ก่อนเลย
ฟันเลย หนีบได้ดิ หนีบตัวด้วยนี่ ไม่ถ่ายแล้ว
ต้องคว่ำลง
คว่ำลงเหรอ
ยกไม่ขึ้นครับยกไม่ขึ้น
หนักเกิน
เดี๋ยวไงก็คว่ำลง ได้ไหม
ใช่ไหม ไม่พ่อถอดไป
ต้องคว่ำ
มันจะหักไม่รัง
ขาดแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวนอนนอนนอน
นอน
เบาๆเบาๆค่อยๆ โอ้ยค่อยๆค่อยๆวางลงวางลงครับลงเออ
เอางี้เหรอ
เอาเนี่ยเนี่ย
อย่างเงี้ย โอเค
พูดควันเลยเบบี้เลยควันนะ
โอ้ประหยัด ขอกล้องพ่อกัน จะซูมไม่อยู่
ลงมานี่เหรอลงมาเขาใช่ป่ะ
เออเนี่ยใช่
เอาฝาฝากั้นน่ะเอาฝากั้นเขาน่ะเอาเออฝาเอาพิงเขาไว้ เออ
โอ้โห
ตะปู
ตะปู
การหนักครับ
โอ้
ว่าจะซ่อมไม่ซ่อมไง
นะ
โอ้โหน้ำผึ้งแผ่นนี้
ปวดแล้ววะ ตะปูอยู่ไหนเจ้ย
เออถ่ายด้วย
หายแล้ว
ถ่ายถ่ายนะข้างบนนะ
เห็นเห็นหมดเลย รังแบบใหญ่เลยเห็นดีมากเลย
เต็มกล้องอ่ะยาวอยู่แถวนี้นะหนีบด้วย ถังขยะด้วย
โอ้โหรังใหญ่แท้
ดูดิ ตัวแผ่นนะฮะ
โอ้โห
ใช่ไม่รู้
สุดยอดเลยพี่
ใส่กล้องไหมเดี๋ยววางเลยเอาเอายกมา
ก็เห็นไหม โอ้โหดูนี่ตัดครึ่งไง
อ่อนกว่า
เนี่ย
ดูดูดูถังนะ รถพอวะ
แผ่นละขวดอ่ะ
ว้า
แผ่นละขวดนะ
นี่ รถพอเลยถังนะ
แยกส่งทางอ่ะ ดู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  คือเอาหมดนะเพราะว่ามัน
ลุมลุม
ถ้า ยากเลยถ้าลบหมดเลย
กินหนึ่งบ่ได้เลย
อืม แผ่นแผ่นพึ่งหลวงผมหน้ามันนะ
เออ
อืมพึ่ง
ฮัลโหล เก้านาที ฮัลโหล เออดิ
เราจะเอาขึ้นมาใหม่ ต้องถ่ายอยู่
เตอร์พยายามซูมให้มันดูรังใหญ่
โอ้โห เอายากเลยครับเปิดยกฝาเนี่ย
เหรอ โอ้โห ไอ้กล้องนี้ <laughs> โคตรชอบกล้องนี้เลย
เป็นไร
มันเนี่ยตัวเนี้ยหมุนได้แบบ
อ๋อ
ทั่ว
ล็อกหมุนแล้วก็ล็อก
ดีแล้วเออ
เจ๊มันไปจับเพิ่นตอนเพิ่นไปจับเมื่อกี้
เออจับไปปัดเหมือนปั๊บแล้วเนาะ
ตอนปลูก
เออถ้าต่อมาจับมันนะ ถ้าปัดหนีว่าอย่างไปไปจับคางอะ เช็ดยาได้ไหมหรอก
คือที่สองอ๋ออย่างนี้
กันไข้หวัดนก
ที่ยากันสวัสดนก
อืม จะรุ่มไหม
เซรุ่ม
โอ้ย พึ่งแล้วเลย
อยู่ห้วยเลยพี่น้องครับเฮ้ย
หนึ่งหนึ่ง เอ๋อ หลวงดิ
เฮ้ยนางพญา
นางพญาเนี่ย
เออ
เออจะขับรับเนี่ยโอ้ย
เย้เลยรัด
โอ้ผมนอนตื่นเหรอ ตื่นเหรอวะผมมือ
พึ่งมาก้อนใหญ่
ครึ่งไม่ค่อยดูดถ้าถอดถุงมือเนี่ย มัน
ได้
เออ
บ้าไปขอเสื้อ
แจ้งหมดแล้วเจ๊เก่งมาเสีย
ไปแล้วเอาไปแล้ว
ผมพูดว่าเออมาตัวนึงตายบ่ตายจริง
พ่อพ่อโดนสักตัวยัง
จับไปเลยหาเลย
โดนสักดอกยัง
บ่แล้วตัวนึง
บักฮะบักบักฮะผมยกบักฮะ
เออตายแล้ว
นี่ไง
อืม
แล้วอยู่ว่าตาย
ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่นะ
เฮ้ยเกสรเนี่ย
มันตายจริง
หมูเลยออกมาฝ่ายเจ้าขอยัง
มันข้นๆเลยว่ะ
เรา
สองกล้องปะ
เขาดิ เนี่ยมองดู
แกงผักลงเลย
ดูนะกูทำไงเอา
อะไรอะ
เอาไปเบิดเลยไปเบิดเลย
น่าดียัง
เอาไปเบิดเอา
เออคนละกันเสีย
เออคนคืองั้น ห่างแกงเขาอื่นน้อยนะ
อือน้อยบุหรี่คือซีมีที่อื่นน้อย
เออแกเนาะ
โอ้
โอ้อ่อนเนาะเออแกเลย
ใช่ไหมใช่ไหม แกง
ผักกระจอยแกอะไรโอ้มีกินแรงไปนะ
ผักด้วยเรียกแฟนเนี่ย
เออ
ผักคุยได้
รอดเลือดกันเลย เพื่อเอาไปเทไป
เตียงไม่ต้องเดี๋ยว เห็นไหม เจี๊ยบ ดูว่าเป็นให้ขอ
โอ้โดนเลอะหมดเลย
ไม่เหรอ
จับเทออกเฉยๆนะ เพราะเขาจะเอามาใส่ใหม่ไง
หาอะไรไปปรุงเสียกูมันคนที่เขาหา
อุ้ย อุ้ยอุ้ยผึ้งใหญ่
ใหญ่อะ
อืม
ไม่กิน
กินมาบุไก่เนาะ
นี่นี่นี่
เห็นพอดี จัดการพึ่งไงนะ ตีเลย
ดีดิ ไม่เห็น
อืมจัดการมัน
มันมันมันทำมันตีเหรอมันตีผึ้งน้อยเหรอ
มากัดมาแย่งน้ำหวานนี่ไปต่อยกันนะ
อืม
เดี๋ยวเรียกมาเต็มเลยหน่อยนะถ้าไปตัวหนึ่งได้แล้ว
นางพญาผึ้งใหญ่นะผึ้งใหญ่เฮ้ย
พึ่งใหญ่พึ่งใหญ่
ไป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  พ่อไม่บอกก็ไม่รู้นี่
เดี๋ยวเรียกพวกมาเต็มเลยนะถ้าไปตัวหนึ่งนะ
เหรอ อืม
จากหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่แล้ว
โอ้ ฟันปะ อืม
พอเขาลังเดินก็เข้า โอ้โหถ่ายคลิปนี้จะพึ่งอะไรมารวมกันบ้างเนี่ย
ไม่กล้าเปิด
มันมันไม่
เหรอ
ไม่กลัวหรอกมันเข้าไปในถัง
เหรอ อ๋อเข้าเป็นหางเหรอ
เอออย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ยดูดิ นี่ตอมถังมา
ตอม
ถ่ายฝั่งนู้นมา
เดี๋ยวต้องประมาณนี้อ่า
ไม่ถ่ายตามแสงมาดิ ถ่ายนู้นย้อนมาหาหน้าเพราะว่าเนี่ย
อ๋อ อย่างนี้เหรอ
เออเนี่ย ยาวๆไปเนี่ย เอ๊ะ โอ้โหพึ่งเหรอ เนี่ย โอ้โหพึ่งหลวง แหมหมดหลังแล้วมา เต็มมันนี่พ่อไหมพึ่งหลวงอ่ะ การงานพึ่ง
โอ้โห
โอ้ มาแย่งน้ำหวานกัน โอ้โห นี่พึ่งหลวงครับ โอเคโอเคปล่อยมันไป